อะไรที่จะสามารถโจรกรรมบัตรของเราได้หรือเปล่า
สวัสดีทุกคนในวันศุกร์นะครับ
เวลาเรากดเราก็คือ
ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ
เอามือป้อง
ผมก็เปิดตัว
นิดนึง
ด้วยคลิปแรกในวันศุกร์ในสภาพแบบเดิมๆก็คือสภาพในเตียงนอนนั่นเองนะครับ
ผ่านอินเทอร์เน็ต
อยากจะรู้ครับว่าตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วทุกๆคน หิวไหม และถ้าหิวมี plan จะไปกินอะไรกันบ้าง
ป้องกันภัยจากแก๊ง
หรือว่าของกินที่กำลังอยากกินอยู่คืออะไรนะครับ อยากให้ทุกๆคนมาแชร์ไอเดียตรงนี้กันผ่าน Twitter หรือว่าคอมเมนต์ใน Facebook ของคลิปนี้ก็ได้นะครับ
แจ้งอายัด
ก็
ทางธนาคาร
คิดว่าหลายๆคนน่าจะมี ไอเดียตรงนี้มั่งไม่มากก็น้อยแหละ เพราะมันก็ใกล้เที่ยงแล้วส่วนตัวผมเองตอนนี้ ลึกๆแล้วก็อยากกินหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมกไก่ อีกใจหนึ่งก็อยากกินติ่มซำ อีกใจหนึ่งอยากจะกินก๋วยเตี๋ยว แบบเนื้อตุ๋นอะไรแบบนี้นะครับ อีกใจหนึ่งก็อยากจะกินสุกี้ โหเลือกไม่ถูกเลยฮะ เดี๋ยวเรามาแชร์กันดีกว่าว่าอยากจะกินอะไรกันบ้างในมื้อเที่ยงนี้นะครับสำหรับคนที่ ยังเลือกไม่ถูกเลือกไม่ออกดูคลิปนี้แล้ว หรือ ดู Twitter ของผม หรือว่าดูคอมเมนต์ในเฟซใน YouTube นะฮะ ก็อาจจะ ได้ไอเดียจากคนอื่นด้วยว่า เฮ้ย เมนูที่พวกเขาอยากกินกันเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ไปหาทานตามได้นะครับงั้นขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับวันศุกร์ enjoy กับมื้อเที่ยงของทุกคนแล้วกันครับ